สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีคนเข้ามาติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ใน YouTube ของเรานะ เราขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีธนู เป็นราศีสุดท้ายแล้วของการดูดวงประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ราศีธนูเขาจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟ เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกรานะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรท้าทาย เขาจะเป็นคนรักอิสระ เขาจะไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ เขาจะไม่ชอบทำอะไรตามใจใครด้วย ปกติเขาจะเป็นคนวางแผนในอนาคต ลักษณะของธนู ของราศีธนูเนี่ย เขาจะเป็นเหมือนคนครึ่งม้าเนาะ และคันธนูที่โก่งออกไปข้างหน้าเนี่ย เป็นลักษณะประจำตัวของเขาคือไม่หยุดนิ่งอยู่กับอะไร แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว แต่ไม่ใช่คนที่ชอบใช้ความรุนแรงนะคะ เขาจะเป็นคนที่รักอิสระ รักเสรีเฉยๆ เขาจะเป็นที่แบบ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรทำ ไม่ชอบทำอะไรตามใจใคร คือไม่ชอบถูกใครบังคับอ่ะ นั่นจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีธนูเนาะ ราศีธนู ธาตุไฟ คนที่เข้ามาดูนี้จะเป็นคนที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีธนูบ้างนะคะ ในเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบไพ่10ใบให้กับคนที่เกิดราศีธนูเนาะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ เราจะเลือกไพ่10ใบเนาะ ขออนุญาตจับไพ่10ใบให้กับราศีธนูนะคะ10ใบนะคะ เราจะมาอ่านไพ่กันเนาะ คนที่เกิดราศีธนูเดือนมิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ มาดูกัน ตัวตน ว้าว Page of Cup ไพ่เพจเป็นไพ่เด็กเนาะ Page of Cup มันจะเป็นเหมือนแบบ กำลังจะเริ่มต้นมีสิ่งดีๆหรืออาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆให้ก็ได้นะคะเนี่ย ว้าว Two of Pentacles ตอนนี้ การเงินเหรียญมันจะเป็นเรื่องของเงินเนาะ สองเหรียญนี่มันจะเป็นลักษณะของการหมุนเงินน่ะ เงิน ไม่ค่อยพอใช้อาจจะ รับซ้ายจ่ายขวา ได้รับตรงนี้ไปหมุนจ่ายตรงนั้น หมุนเงินไปมานะช่วงนี้เนาะ ว้าว Two of Cups จะมีสิ่งดีๆในเรื่องความรักเกิดขึ้นล่ะ Two of Cups สองถ้วย ถ้าไม่เรื่องความรักก็เรื่อง หุ้นส่วน มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องงาน แต่เราว่า น่าจะเป็นการได้พบ เนื้อคู่มากกว่า สองถ้วยนี่มันจะเป็น คู่บุญคู่บารมีกันนะเนี่ย มีโอกาสจะได้เจอนะคะEight of Cups คือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ อยู่ใน ความทุกข์ใจหนักใจ ตอนนี้หันหลังให้กับสิ่งนั้นแล้ว อยากจะเดินออกมาจากสิ่งนั้นแล้ว ตัดสินใจเดินออกมาจากปัญหาที่มันคั่งค้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องใดเนี่ย เขาเดินออกมาแล้ว เขาไม่สนใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังแล้ว เขาอยากจะออกเดินทางไปข้างหน้าไปพบกับสิ่งที่มันดีกว่า โอ้ ที่ผ่านมานี่มีปัญหาอุปสรรคมากมายเลย ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เขาต่อสู้ฝ่าฟันอยู่คนเดียวอะ ถึงจะชนะแต่เขาก็เหมือนไม่เหลือใครนะคะ เขายืนอยู่คนเดียวเห็นไหม ถือดาบอยู่คนเดียวนะ มันมีเรื่องต่างๆที่เข้ามามากมายที่ผ่านมาเนี่ย เขาฝ่าฟันจนสำเร็จ แต่เขาก็ต้องยืนอยู่คนเดียวอะ ว้าว อนาคต อีก1 เดือนข้างหน้านี้จะรวยแล้วเหรอ <laughs> King of Pentacles เป็นลักษณะของความมั่งคั่งร่ำรวย เจ้าสัว เป็นลักษณะของคนมีเงิน มีมาก เก็บเงินอยู่ กำลังจะเก็บเงินอยู่แล้ว จากที่ต้องหมุนเงินไปมาอยู่เนี่ย อนาคตตรงนี้มันจะหมายถึง1 เดือนข้างหน้าเนี่ย หรือ มันคู่กันเนาะ อนาคตเหมือนกัน อาจจะได้เจอกับคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง แต่เขาจะอายุ มากกว่าเจ้าชะตาเนาะ แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันจะอายุประมาณ50ขึ้นไปอ่ะ เป็นคน มีเงิน แล้วก็เก็บเงินอยู่ด้วย มีความมั่งคั่งมั่นคงเรื่องการเงินอย่างมากเลยอ่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ หรือผู้หญิงก็ได้นะ แต่ลักษณะนี้มันเป็นคิงเนาะ ว้าว ตอนนี้กำลัง เดวิล ต้องระวัง ปัญหา ทุกสิ่งอย่างเลย ปัญหาในเรื่องของความรัก ปัญหาของเรื่องการเงิน ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกคนนินทา ลับหลัง ว่าร้าย เรื่องความรักก็ให้ระวังคนที่เข้ามาจะหลอก จะแบบทำให้ลุ่มหลงอ่ะ มันจะเป็น เดวิล มันจะเป็นเรื่องของ ถ้าเจอคนรักก็จะ มุ่งไปในทางที่ลุ่มหลงอ่ะ ต้องระวัง โอ้ <laughs> มาพร้อม The Tower เลย น่ากลัวมาก The Tower นี่มันก็แตกหักเสียหาย พังพินาศ งาน หรือกำลังจะ จบจากงานสิ่งเก่า แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนอะไรที่ปัจจุบันทันด่วน ไม่ได้ตั้งตัว เกิดขึ้นฉับพลัน Tower มันจะเป็นเหมือน เกิดขึ้นแบบไม่ทันได้คิด ไม่ทันได้ระวัง ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ก็ต้องระวังตกงาน อย่าง ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมีเรื่องทำให้ตกใจ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็ต้องระวังเนาะ หรือจะทำให้แบบ เรียกว่าอะไร เงินขาดมือ การเงินฝืดเคือง ถูกไล่ออกจากงาน ตกงาน ย้ายงาน มีหนี้สิน หนี้สินก้อนใหญ่ด้วยแหละ The Tower เนี่ย ไปถึงการล้มละลายเลย The Tower เจอกับ Devil ระวังรักที่เข้ามาหลอกมาโกงมา มาทำให้ลุ่มหลงอ่ะมัน ว้าว ช่วงนี้ถึงจะไม่ดีอนาคตมันจะดีนะจ๊ะโอ้ยทำให้เสียเซลล์ไปเลยเจอ2ใบนี้เข้าไป <chuckles> คนอ่านปวดหัวเลยเนี่ย อนาคต ใบนี้มันจะเป็นเรื่องของอนาคตสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจไว้เนาะ หกไม้นี่มันจะเป็นลักษณะของ คนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาแล้วอย่างหนัก เขาประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยมีช่อมะกอกอยู่ข้างบนเห็นไหม เขามาพร้อมความสำเร็จ มาพร้อมชัยชนะในการที่เขาตั้งใจทำงานอย่างด้วยความอุตสาหะมาเนี่ยเขาสำเร็จนะคะ ถึงจะ เจอกับเด็กดาบนี่เด็กดาบนี่เขาจะเป็นคนที่ดื้อ รั้นเถียง อาจจะเป็นคนที่หวาดระแวง เรื่องของ คนรอบข้าง หรืออาจจะกำลังรอข่าวสารรอการติดต่อ ประมาณนั้นเนาะ รอที่จะได้รับข่าวสาร เรื่องดีๆเราว่ามันน่าจะผ่านไปได้ รู้แล้วก็ต้องระวังเนาะ ถ้าใครกลัวก็รับไปแต่พลังงานดีๆเนาะเรื่องไม่ดีก็ระวังตัวเอาระวังว่าจะเกิดอุบัติเหตุระวังว่าจะเจอคนไม่ดีระวังว่าจะ มีอันนี้มันจะหมายถึงธุรกิจสีเทาด้วยเนาะมันตกในตำแหน่งนี้ตอนนี้ทำไม่ดีนะคะธุรกิจสีเทาเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรเนี่ยต้องระวัง แต่ตำแหน่งตรงนี้มันจะประมาณ1เดือนเนาะ1เดือนนี้อาจจะได้พบความรักดีๆก็ได้ อาจจะได้พบคนดีๆคนร่ำรวยคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในชีวิตก็ได้ คนนั้นเขาอาจจะพาเราไปในสิ่งที่ดีๆก็ได้นะคะเพราะว่าใบสรุปของเราเนี่ย ใบสรุป สิ่งที่มุ่งหวัง อันนี้มันจะเป็นประมาณ 1-3 เดือนข้างหน้าเนาะ มันจะดีแต่ให้ผ่านช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไปได้ก่อน ช่วงนี้กำลังย่ำแย่ในเรื่องการเงิน การทำงานระวังถูกหลอกถูกโกง อนาคตเราว่ามันน่าจะดีขึ้น <coughs> จากความอุตสาหะตั้งใจทำงานของตัวเราเองเนี่ย แต่ก็ระวังเรื่องการมีปัญหากับเด็กอายุน้อยกว่าละกันเนาะเพราะว่าเด็กถือดาบนี่มันจะค่อนข้าง <coughs> ดื้อๆพูดไม่ค่อยฟัง เป็นคนที่แบบ อยากรู้อยากเห็นด้วยนะเด็กถือดาบเนี่ย <laughs> เราก็อ่านได้ประมาณนี้เนอะเดือนมิถุนายนราศีธนูลัคนาธนู เราขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะรับไปแต่สิ่งดีๆรับไปแต่เรื่องดีๆเนี่ยความรักสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ขอบคุณนะคะ Magic Tarot by Kitty นะ